มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนใกล้เคียง มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนใกล้เคียงได้เข้ามาค้าขายในพื้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของโครงการตลาดนัดเพื่อชุมชน ตลาดนัดร่มไผ่ โครงการนี้จะจัดขึ้นทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ภายในตลาดจะมีการแบ่งโซนขายสินค้าอย่างชัดเจน โดยจะแบ่งเป็นโซนขายอาหาร และโซนขายสิ่งของต่างๆ ในส่วนของโซนขายอาหารมีมากกว่า ยี่สิบ ร้านค้า ราคาอาหารแตกต่างกันออกไปตามประเภทของอาหารนั้นๆ ถัดมาคือโซนของสินค้าทั่วไป มีตั้งแต่เสื้อผ้า เครื่องประดับ ไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก อาทิเช่น โคมไฟ สายชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ ปลั๊กไฟขนาดต่างๆ เป็นต้น จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าบอกว่า ราคาพื้นที่นั้นอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาท ซึ่งไม่รวมกับค่าไฟ และยอดขายก็พอกับค่าพื้นที่ พ่อค้าแม่ค้าส่วนมากเป็นคนจากชุมชนชินเขต ซึ่งเป็นชุมชนในบริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัย และยังมีพ่อค้าแม่ค้าอีกส่วนหนึ่งทราบถึงโครงการดังกล่าว และได้เข้าร่วมเพื่อเป็นการสร้างรายได้ในอีกช่องทางหนึ่งด้วย การจัดโครงการในครั้งนี้นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาจับจองพื้นที่ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ในอีกช่องทางหนึ่ง นอกจากนั้นแล้ว การจัดโครงการตลาดนัดเพื่อชุมชน ตลาดนัดร่มไผ่ ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงและบรรยากาศที่ดีให้แก่มหาวิทยาลัยอีกด้วย